สวัสดีครับ ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับผม นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ ช่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวสายพันธุ์ไทยครับ อยู่กับผมนายชัดเจนครับ วันนี้วันที่ 22 นะครับ 22 ตุลาคม 2563 ครับ ช่วงเวลาเที่ยงๆนะฮะผมพาทุกท่านมา ดูข้าวหอมนาคาหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ก็คือทำการเกี่ยวไปเมื่อเช้านะครับ ปริมาณข้าวนะครับที่ได้มาทำพันธุ์ก็คือ เป็นต้นกล้าอยู่2มัดนะครับ กล้า2มัดครับก็ได้ข้าวอยู่2ลานนะครับ อย่างที่เห็นนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็สิ่งที่สังเกตได้นะครับข้าวหอมนาคาตัวนี้คือ กลิ่นครับ ข้าวที่เกี่ยวขึ้นมานี้มีกลิ่นพิเศษที่ค่อนข้างหอมโดยชัดเจนนะครับ ข้าวค่อนข้างหอมนะครับกลิ่นข้าวนะครับยังไม่ได้กินนะฮะขณะนี้ยังไม่ได้กินนะฮะแค่เกี่ยวมาตากไว้นี่เวลาลมปลิวลมพัดมาเราได้กลิ่นข้าวแบบชัดเจนมากเลย นะครับ ก็ไปดูกันฮะว่า หอมนาคาใกล้ๆนั้นนะครับจะเป็นยังไง ครับผม ข้าวก็ รวงค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ รวงค่อนข้างใหญ่เป็นข้าว เปลือกสีเหลืองอ่อนเนาะ นะครับนาปรังนะครับเปลือกขาวพูดง่ายๆ นะครับ ที่เอามาตากอยู่ตรงนี้ก็คือ ไม่ตากใส่ คันนาหรือว่าตอซังนะครับ ว่า น้ำเป่งไม่ตกครับ แปลงนายังเปียกอยู่ก็มาตากใส่ลาน ข้างบ้านครับ ง่ายแก่การเก็บ รักษา นะครับ นี่นะฮะ คือเวลาเกี่ยวนี่คือ2 กรัมนี้ก็ต้องได้วางแล้วนะฮะถ้ากอใหญ่นะครับ 2 ถึง 3 กรัมได้วางนะครับ ไม่สามารถ เกี่ยวหลายๆกรัมได้ <laughs> เพราะรวงเขาใหญ่ ก็ต้องมา วางตากกันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับอีกลานหนึ่งก็อยู่ฝั่งนั้นครับที่เราเอาให้เห็นเอาให้ดูตอนแรกนะครับ ก็ได้2ลานเล็กๆนี่นะฮะ ก็ได้ไม่เยอะครับ ก็เก็บไว้ทำนาปรังต่อครับผม รวงค่อนข้างใหญ่นะครับ กลิ่นหอมครับหอม หอมตั้งแต่ยังไม่ได้กินนะครับ หอมตั้งแต่ฟางข้าวนี่แหละครับ นะครับ หอมตั้งแต่ฟางข้าวไปนี่แหละ เดี๋ยวรอชิมครับรอชิมนะครับ รอชิมดูว่ารสชาติ จะอ่อนนุ่มแล้วก็จะกลิ่นหอมเหมือนฟางข้าวไหมนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามครับผมก็อย่าลืมกด นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับทั้งช่องทาง YouTube นะครับชัดเจนพันธุ์ข้าวแล้วก็ Facebook นะครับ ข้าวเหนียวกก6ต้นเตี้ยน่าน59นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับ นะครับข้าวสายพันธุ์หอมนาคานะครับข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่ทนท่วมทนแล้งครับ มีกลิ่นหอมนะครับ หอมจริงไม่จริงเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันเดี๋ยว นะครับคลิปต่อไปได้ชิมแน่นอนครับหอมนาคา วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ